ทีนี้หลังจากที่เราได้พูดถึงนิยามของ ตัวแปรสุ่มแล้วนะครับว่าตัวแปรสุ่มคืออะไร นะนี้ประเด็นที่เราจะพูดถึงต่อ ก็คือ เป็น ฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์ที่ต่อไปเราจะใช้ในการอธิบายการกระจายตัวของ ตัวแปรสุ่มนะครับฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์ที่ว่านี้เราเรียกมันว่าฟังก์ชันการแจกแจง นะครับหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า distribution function นะครับ distribution function ซึ่งถ้าเราดูจากชื่อมันก็จะเห็นความหมายของมันนะครับว่า มันคือฟังก์ชันที่อธิบายการแจกแจงของตัวแปรสุ่ม นะครับ ทีนี้ ตัวฟังก์ชันที่ใช้อธิบายการแจกแจงของตัวแปรสุ่มเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบ นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงทั้งสองแบบแล้วก็ทั้งสองแบบนี้ก็จะมีความสัมพันธ์กันอยู่นะครับ แบบแรก เราเรียกมันว่า ฟังก์ชัน การ แจกแจง สะสมนะครับหรือ cumulative distribution function เรียกย่อว่า ซี ดี เอฟ นะครับ cumulative distribution function ไอตัว cumulative distribution function เนี่ยหรือภาษาไทยแปลว่าฟังก์ชันการแจกแจงสะสมก็ตามชื่อมันนะครับ cumulative แปลว่าสะสมเพราะฉะนั้นตัว cumulative distribution function เนี่ยมันจะอธิบาย ความน่าจะเป็นของ การพบตัวแปรสุ่มที่สะสมมาจากจุดหนึ่งมาถึงจุดหนึ่งทั้งหมดเนี้ยมีค่าเท่าไหร่ นะครับ ซึ่งอันนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดกันว่ามันหมายความว่าอะไร กับ อีกอันหนึ่งนะครับเราเรียกว่า ฟังก์ชัน ความหนาแน่น ความ น่าจะเป็นนะครับหรือ probability Density function นะครับ ย่อว่า พี ดี เอฟ นะครับ ก็คือมันจะเป็นฟังก์ชันที่ อธิบายตามชื่อนะความหนาแน่น ซึ่งความหนาแน่นก็จะหมายถึงอัตราส่วนของอะไรสักอย่างหนึ่งในกรณีนี้เดี๋ยวเราจะเห็นว่าตัว probability density function เนี่ยมันคือ การอธิบายความน่าจะเป็นต่อหน่วยของ ตัวแปรสุ่ม ที่เราสนใจนะหรือพารามิเตอร์ที่ของตัวแปรสุ่มที่เราสนใจ เพราะฉะนั้นตัว probability distribution function เนี่ยมันจะเป็นฟังก์ชันเฉพาะจุดนะที่บอกว่าที่แต่ละจุดเนี่ยมันมีความน่าจะเป็นที่จะพบอนุภาคในช่วงแคบๆหรือในถ้ามองในแง่ของ density ก็คือที่แต่ละจุดเนี่ยมันมีความหนาแน่นของความน่าจะเป็นของการพบอนุภาคมากน้อยเท่าไหร่ ซึ่งตัวมันก็จะเป็นการบอกการกระจายตัวของ ตัวแปรสุ่ม นะครับ โอเค อย่างที่บอกนะครับว่าฟังก์ชันสองอันนี้มีความสัมพันธ์กัน ครับถ้าเรารู้ตัวใดตัวหนึ่งเราก็จะสามารถคำนวณอีกตัวหนึ่งได้ นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแล้วตัวฟังก์ชันการแจกแจงเนี่ยแต่ละแบบมันคืออะไร โดยที่เราจะเริ่มที่ตัวแรกก่อนนะครับ ก็คือฟังก์ชันการแจกแจงสะสมหรือ cumulative distribution function นะครับ